อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ 17 พฤษภาคม 64 นะครับตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะครับก็เป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะฮะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะฮะก็เริ่มเข้าสู่งวดใหม่แล้ว งวดของวันที่ 1 มิถุนายน 64 นะครับผมเป็นคลิปที่ 2 ของงวดใหม่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นล่างเขยเหนือที่เป็นรูปแบบนางกวักนะฮะชุดล่างคนคอหวย 10 ล่างชน 2 สูตรอาแป๊ะนะฮะ เลขเด่นบนล่างหนุ่มขอนแก่นนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของบ้านไผ่ เมืองพลนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่แอดจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของตำนานใบส้มหวยไทยเลยยายแลนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดเนาะในงวดใหม่วันที่16วันที่1นะฮะขออภัยวันที่1มิถุนายน64ก็จะมีเลขชุด3ตัวบนทั้งหมดก็8ชุดด้วยกันให้มาที่169นะฮะ459 314 319 839 729 815และ349ในงวดนี้แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดนะครับเลขชุด2ตัวบนล่าง ทั้งหมดก็10ชุดด้วยกันนะฮะให้มาที่69 59 14 19 39 29 15 49 31และ818ในงวดนี้แล้วก็เลขเด่นบนล่างในงวดนี้วางมาที่1 6และ9นั่นเองนะครับใครที่มองหาของแย่แล่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ก่อนใครเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากยายแลด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนนะฮะเลขดับลดต้นทุนแอดระเด่นเป็นเลขดับล่างนั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับล่างจะมี5และ0ล่างก็ออก1 4ก็ถือว่าให้ผ่านนี้งวดใหม่ วันที่1นะฮะวันที่1มิถุนายน64วางมาที่เลขดับล่างจะมี6และ2นั่นเองนะครับใครที่มองหาเลขดับล่างที่ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เก็บ ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่าง แอดระเด่นด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนล่างแบบ3ตัวแอดสายน้ำนะฮะงวดที่ผ่านมาแอดสายน้ำนี้ให้เข้าเฉพาะเลขเด่นบนเท่านั้น9เนาะให้เข้า9หลักหน่วยบนกอก5 7 9นั่นเองนะครับในงวดใหม่งวดประจำวันที่1มิถุนายน64ให้มาที่เลขเด่นบนจะมี6 8และ9และก็เลขเด่นล่างให้มาที่2 3และ9นั่นเองนะครับผมในงวดนี้งวดใหม่นะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างแอดสายน้ำด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างทุกๆหลักอาจารย์ชนะพลนะฮะวันที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น8นะฮะล่างก็ออก1 4ก็ถือว่าให้ผ่านในงวดใหม่วันที่1มิถุนายน64ให้มาที่เลขเด่นให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น1ตัวเดียวนั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ เราจะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น10หน่วยบนและก็ล่างแอดปกเขียวสั่งมานะฮะงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะเลขเด่น10หน่วยบนเนาะ7และ9นะฮะให้เข้าชุดจับคู่7 9เนาะบนก็ออก5 7 9นะฮะผมในงวดนี้ งวดใหม่งวดวันที่1มิถุนายน64นะครับก็จะมีเลขเด่นชุดจับคู่10หน่วยบนทั้งหมดก็24ชุดด้วยกันนะฮะตั้งแต่26จนถึง51ให้มาตามนี้เลยนะครับก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับแล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดเลขเด่นชุดจับคู่10หน่วยล่างแอดปกเขียวเช่นกันนะฮะให้มาทั้งหมดก็24ชุดเหมือนกันเนาะตั้งแต่15จนถึง40ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่มองหาอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งชุดจับคู่เด่น10หน่วยบนล่างแอดปกเขียวสั่งมาด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างแอดเกมนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น1นะฮะให้เข้า1หลัก10ของ2ตัวล่างล่างก็ออก14ในงวดใหม่วันที่1มิถุนายน64ให้มาที่เลขเด่นล่างจะมี5 0 1 แล้วก็4นะครับผมใครที่ติดตามอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างแอดเกมด้วยนะครับ เราจะมาต่อที่ข้อมูลของชุด3ตัวฟันเน้นแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าใครเล่นเฉพาะเลขวิ่งเนาะให้เข้าเลขฟันล่าง4นะฮะล่างกอก14ในงวดใหม่นี้วันที่1มิถุนายน64นะผมให้มาที่เลขชุด3ตัวบน ฟันไปที่3 4 8ชุดเดียวนะฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะเล่นเลขวิ่งเนาะก็จะเป็นเลขวิ่งฟัน3ฟัน4และก็ฟัน8นั่นเองแล้วแต่สมาชิกเลยนะครับก็ใครที่ติดตามของแม่น้ำหนึ่งก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดฟัน3ตัวแม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างอาจารย์ทะเนศเนาะหลังจากที่ให้ผ่านมาหลายงวดแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาก็พลาดท่าเนาะ ล่างกอก14ไปเข้า4ซะงั้นนะฮะ ในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่เนาะซึ่งในงวดใหม่นี้นะครับ วันที่1มิถุนายน2564ให้มาที่เลขดับล่างจะเป็น4และ8ให้มาที่ตัวเดิมเลยนะฮะใครที่มองหาอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างลดต้นทุนอาจารย์ทัศเนศด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลัก10ล่าง2สูตรชนและเลขเด่น10หน่วยบนเดินดีมาแน่ๆอาแปะนะฮะซึ่งทั้ง2สูตรนี้ก็ถือว่าให้เข้าครบเลยนะครับงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลัก10ล่างจะเป็น1นะฮะล่างกอก14แล้วก็นอกจากนี้นะฮะผมให้เข้าเลขเด่น10หน่วยบน7และ9ให้เข้าครบทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยบนเลยนะครับ บนก็ออก5 7 9เนาะในงวดใหม่นี้วันที่1มิถุนายน64นะครับผมให้มาที่เลขเด่นหลัก10ล่าง2สูตรชนก็ชน1ชน2ชน3ชน4และชน6ในงวดนี้นะครับแล้วก็จะมีเลขเด่น10หน่วยบนเดินดีมาแน่ๆนะฮะก็จะมี1 7 8และ9ในงวดใหม่นะครับวันที่1มิถุนายน64นี้นะครับใครที่ชอบสูตรไหนก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น หลัก10ล่างและก็เลขเด่น10หน่วยบนเดินดีแปะด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดล่างคนคอหวยนะฮะงวดที่ผ่านมาทั้งทุกๆสูตรที่คนคอหวยนำมาแบ่งปันให้นั้นไม่เข้าทุกๆสูตรเลยนะครับผมในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดใหม่วันที่1มิถุนายน64เนาะให้มาที่เลขวิ่งล่างจะเป็น3ตัวเดียวเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีเลขชุด2ตัวล่างทั้งหมดก็11ชุดด้วยกัน ให้มาที่53 52 51 73 72 71นะฮะ93 92 91และ 3 8 3 นั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ก่อนนะฮะชุดเน้นจะมีนะฮะชุดเน้นจะมี 53 72 91 และ 43 นั่นเองนะครับใครที่มองหาอยู่เนาะก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้ก่อนนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่าง อาจารย์คนคอหวยด้วยนะฮะ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างรูปแบบนางกวักเขยเหนือนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ ให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น1แล้วก็4ให้เข้าครบล่างเลยนะครับผมในงวดใหม่วันที่1มิถุนายน64เนาะให้มาที่เลขเด่นล่างจะมี1 3 4และก็7นั่นเองนะครับ และเมื่อเรามา จับใส่กับเลขปักหลัก10ล่างที่เป็นหลัก10เนาะก็ให้เข้างวดที่ผ่านมา14ล่างตรงๆเลยนะครับในงวดใหม่วันที่10วันที่1มิถุนายน64เนาะ ก็จะใช้ปักหลัก10ล่างเป็นหลัก10นะฮะและก็ใช้เลขเด่นล่างรูปแบบนางกวักเขยเหนือเป็นหลักหน่วยล่างนะฮะก็จะได้ชุดจับคู่ทั้งหมดก็12ชุดด้วยกัน ก็จะได้01 03 04 07 31 33 34 37และ51 53 54 57นะครับ ก็เป็นชุดจับคู่จากเลขปักหลัก10ล่างและเลขเด่นล่างที่เป็นรูปนางกวักเขยเหนือนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่และเลขเด่นล่างเขยเหนือรูปแบบนางกวักด้วยนะครับ เราจะมาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น10หน่วยบนล่างนะฮะเลขเด่น10หน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นเนาะงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าเลขเด่นหลัก10นะฮะให้เข้าเลขเด่นหลัก10ล่าง1นะครับผมล่างก็ออก14ในงวดใหม่วันที่1มิถุนายน64เนาะก็ให้มาที่เลขเด่นนะฮะเลขเด่น10หน่วยบนล่างจะมี3 9 5 และ 7 ในงวดนี้นะฮะ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้จับกับเลขอื่นได้เลยนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขเด่น10หน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของบ้านไผ่ เมืองพลเป็นชุด2ตัวบนล่าง8ชุดนะฮะซึ่งหลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาก็ฉายแววให้เข้า79เป็นชุด2ตัวบนตรงๆเนาะงวดใหม่นี้วันที่1มิถุนายน64ก็จะมีเลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมดก็8ชุดเหมือนเดิม ให้มาที่31 32 35นะฮะ36 41 42 45และ46นั่นเองนะครับใครที่มองหาของบ้านไผ่ เมืองพลก็มาเซฟมารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่ เมืองพลด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ